สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมคะอันนั้นคือป้ายร้านอาหารแม่ตุ๊กด้วยค่ะพี่น้องคะนะคะขึ้นป้ายขนาดใหญ่เลยแต่ว่า อย่างที่บอกนะคะพี่น้องคะการลงทุนการเฮ็ดหยังในเมืองไทยเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะพี่น้องคะการต้อนรับจากคนในหมู่บ้านค่อนข้างที่จะยาก ถึงแม้ว่าบ้านแม่ตุ๊กจะติดถนนแต่ว่าการสนับสนุนของคนในหมู่บ้านเดียวกันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะสู้คนสัญจรไม่ได้คนต่างหมู่บ้าน ดีกว่าค่ะนะคะ การสนับสนุน คนในหมู่บ้าน ไม่ค่อยดีค่ะถ้าเราเป็นคนต่างถิ่นนี่ถือว่าอาจจะดีก็ได้นะคะการเปิดร้านค้านะคะ เพื่อนๆอันนี้คือกล้วยตากแม่ตุ๊กนะคะ เป็นกล้วยที่อยู่หลังบ้านซึ่งมัน โดนลมพัดแล้วก็ ของเขาหักต้นเขาหักลงมาแม่ตุ๊กก็ได้เอามา ทำเป็นกล้วยตากไว้รับประทานนะคะเพื่อนๆคะ ในวิดีโอด้านในที่แม่ตุ๊กจะพูดต่อไปนี้ก็คือการเล่าเรื่อง เกี่ยวกับ ตัวตุ๊กแล้วก็เพื่อนนะคะที่ ทิ้งอนาคตจากต่างประเทศ มาใช้ชีวิตในเมืองไทยเป็นอะไรที่ตัดสินใจถามว่าผิดไหม มันก็ผิดและถ้าเราไม่ตัดสินใจกลับมาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าการกลับมาในครั้งนี้ มันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ถ้าเราไม่กลับมาลงมือทำนะคะ แม่ตุ๊กอยากบอกว่าการกลับมาในครั้งนี้เป็นอะไรที่ อยากบอกว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นการลงทุนแล้วก็เป็นการ ที่ตัดสินใจผิดพลาดมากๆเดี๋ยวเราไปดูและก็ไปฟังวิดีโอด้านในนะคะว่าแม่ตุ๊กพูดอะไรบ้างนะคะอาจจะเป็น สาระดีๆแล้วก็อาจจะช่วยให้เพื่อนๆหลายๆท่านเข้าใจพวกเราได้มากขึ้นนะคะอยากให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกเส้นทางนะคะ วิดีโอที่แม่ตุ๊กลงทุกๆวิดีโอมันก็จะมีโฆษณาวิ่งผ่าน แม่ตุ๊กก็จะได้รับเงินโฆษณามาจากการทำ YouTube นะคะ แต่ว่า มันก็ยังเบิกไม่ได้หรอกค่ะ นะคะมันก็ยังไม่ พอที่จะซื้ออะไรได้นะคะก็คือแม่ตุ๊กต้องทำไปเรื่อยๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่สนับสนุน แล้วก็แม่ตุ๊กจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เผย แผ่ตีแผ่ ชีวิตเมียฝรั่งตามชนบทแล้วก็คนในชนบททำการเกษตร โดยทั้งที่ทำสำเร็จบ้างและก็ไม่สำเร็จบ้างเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับใครหลายๆคนที่คิดอยากจะกลับมาทำเกษตรค่ะ แม่ตุ๊กกลับกล้องแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาพูดเล่าสู่กันฟังเนาะแม่ตุ๊กก็ได้ทำการตัดเป็นไปบ้างแล้วนะคะ ตัดแบบลักษณะนี้เลยค่ะนะแห้งเกรียนอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สั้นเกรียนค่ะ นี่สำหรับต้นนี้มันก็เขียวๆอยู่อย่างนี้ แต่ว่ามองจริงๆแล้วใบของเขาเล็กมากนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งโดยการแต่งสาวนะคะ ตัดออกพวกต้นส่วนมากต้นโหระพาที่เราเห็นเนี่ยแม่ตุ๊กก็จะนำการปลูกจากการปักชำนะคะ โหระพาเราสามารถปักชำได้จากกิ่งนะคะ การปักชำช่วง เวลาหรือฤดูกาลเนี่ยสามารถปักได้ดีที่สุดก็คือช่วงหน้าฝน เพราะช่วงหน้าฝนนะคะ มันจะมีความชุ่มชื้นในดินค่อนข้างเยอะ ดินไม่แห้งนะคะ อันนี้คือการทดลองนะคะว่าเราใช้โคนต้นเก่าเนี่ย โดยการแต่งสาวนะคะ มันจะได้ มีใบมีดอกที่ดี มีใบมี ที่ดีมียอดที่ดีให้เราไหมนะคะ มันจะเร็วไหมนะคะ อันนี้แม่ตุ๊กจะถ้ามันได้ดีช่วงที่ได้ราคาได้ดีที่สุดสำหรับโหระพาก็คือช่วงหน้าฝนนะคะ หน้าฝนโหระพาจากที่อื่นเขาจะปลูกไม่ได้ตามที่ลุ่มเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรา มันจะแห้งช้านะคะสำหรับที่ของแม่ตุ๊กเป็นที่ดอนหรือที่สูงหน่อยนะคะ ฝนตกมาแดดออกก็แห้ง มันก็จะปลูกโหระพาได้ช่วงหน้าฝนนะคะจำหน่ายได้นะคะ บางครั้งกิโลหนึ่งก็จะถึง 80 แต่ช่วงนี้นะคะ โหระพานะคะ ก็จะกิโลถูกก็แค่ 50 บาทนะคะ 1 กิโลเนี่ยได้ต้องเยอะเลยค่ะ ทุกท่านค่ะนะคะ อันนี้ 80 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเราไม่ต้องให้น้ำเนาะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นโหระพาพื้นบ้านนะคะ เรามาพูดถึงโหระพาแล้วเราก็มาพูดถึงปัญหาการใช้ชีวิตเนาะ จะได้เพลินๆไปด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นสาระฟังเพื่อ เป็นการเตือนสติเนาะ นะคะแม่ตุ๊กก็เคยพูดหลายๆ ครั้งว่าเงิน เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต เงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างแต่ก็เกือบทุกอย่างที่ซื้อได้ อย่างที่แม่ตุ๊กบอกนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่ตุ๊กเมียฝรั่งขี้นกด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ แม่ตุ๊กมาทำ YouTube เพื่อเป็นการแชร์และแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เมื่อก่อนแม่ตุ๊กอยู่ต่างประเทศ แม่ตุ๊กมีความสุขไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องเงินทองนะคะ พอได้เก็บกำแต่ไม่ได้ร่ำรวย พอเก็บเงินได้สักพักนะคะ เราตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทย เป็นอะไรที่ตัดสินใจในครั้งนั้นผิดพลาดเป็นอย่างมาก นะคะ เพราะว่าอะไรเรากลับมาแล้ว ช่วงนั้นเราเก็บเงินเก็บทองด้วยความแบบลำบากจริงๆเนาะเก็บเงินตั้งใจเก็บมากค่ะ เที่ยวก็ไม่เที่ยว นะคะ กินแบบประหยัดอยู่แบบประหยัดอดออมทุกอย่างทั้งสามีและภรรยานะคะ ช่วยกันเก็บอย่างมากเลยค่ะ นะคะ พอมีเงินหน่อยเราก็ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทย กลับมาแล้วทำอะไรทำเกษตรค่ะ เรา มีความรู้เรื่องเกษตรไหม ตอบได้เต็มปากว่าไม่นะคะเพื่อนๆ เรา ได้ความรู้จากผิวเผินก็คือ YouTube เป็นครูสอน นะคะ เรามองแค่ผ่านๆแต่เราไม่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ในด้านการค้าด้วยค่ะ และประสบการณ์ การทำด้วยค่ะ เราเห็นแค่หน้าจอเห็นแต่ความสำเร็จ พอเรามาลงมือทำพาลูกมาลำบากตากแดด เราซึ้งในคำว่า มันลำบาก มันไม่ใช่ลำบากธรรมดาลำบากมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้แม่ตุ๊กได้ถ่ายทำวิดีโอหนึ่งให้เพื่อนๆหรือหลายท่านที่เข้าไปดูนะคะว่า มีเมียฝรั่งหรือเมียคนชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ต่างประเทศมาก่อน ช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันนะคะ อยู่ที่นู่นนะคะก็เก็บออมหอมริบทำงานเก็บกับสามีเนาะ มีลูก2คนน่ารักวัยกำลัง อนุบาลปฐมวัยนะคะ ทั้งคู่เลย นะคะ เพื่อนสาวก็อายุไล่เลียงแล้วก็บ้านเขาก็ไม่ได้อยู่ไกลจากแม่ตุ๊กอยู่ฝรั่งเศสค่ะ ก็ทำงานทั้งผัวทั้งเมียเก็บเงิน ได้มา เงินไม่ใช่หลักแสนนะหลักล้านนะคะ มาลงทุนทำการเกษตร อยู่ มาทีหลังแม่ตุ๊กปีหนึ่ง นะคะ ปีหนึ่งค่ะ พอได้เงินมาลงทุนทำการเกษตร ปลาลงทุนเป็นแสน นะขุดบ่อก็เป็นแสนแล้วมาลงทุนซื้อหัวอาหารแล้วก็เลี้ยงปลาจนกว่าจะได้ขาย พอถึงระยะเวลาขาย นะคะ ขายไปเป็นกิโล2กิโล ปลายังเหลือที่เดิม ขาดทุนค่ะปลายังอยู่บ่อปลาต้องกินต้องกินทุกวันนะคะเขาต้องเลี้ยงหัวอาหารทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วปลาไม่ได้ขายออกขาดทุนแล้วค่ะ นะคะเพราะเราต้องกินต้องใช้ นะคะ เราไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดมา มันก็จะเป็นอะไรที่ ไม่ได้ง่ายนะคะทุกอย่างบอกว่า สำหรับคนที่เกษียณ เหมาะมากค่ะที่เพื่อนๆจะกลับมาเมืองไทยนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เกษียณหรือสามีใครหรือใครคนนั้นที่อยากกลับมาและมาทำเกษตร ไม่เกษียณไม่มีเงินเดือน อย่าค่ะอย่าทำเด็ดขาด คุณเอาเงินมาจมค่ะ คุณเอาเงินก้อนเงินใหญ่เงินแสนเงินล้านมาจม แม่ตุ๊กบอกนี่เพื่อเป็นประสบการณ์และบอกแบ่งปันนะคะใครจะฟังไม่ฟังก็ช่างใครจะว่าแม่ตุ๊กโง่ง่าวเต่าตุนเอาความจริงของตัวเองมาพูดไม่อายเขาเหรอก็ช่างค่ะนะคะแม่ตุ๊กไม่อายแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็บอก ความรู้สึกของเรา แม่ตุ๊กได้เพื่อนดีๆที่ให้กำลังแรงใจจากต่างแดนโดยที่เราได้มาแบบมันตื้นตันใจบางครั้งแม่ตุ๊กรู้สึกว่าแม่ตุ๊กอยู่แบบ ไม่รู้จะพูดกับใครพูดกับญาติพี่น้องเขาก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะก็จะอายญาติพี่น้องไปเปล่าๆสู้แม่ตุ๊กมาพูดแล้วก็เล่าสู่เพื่อนๆทาง บรรดาเมียฝรั่งด้วยกัน เพราะคนที่เข้าใจแม่ตุ๊กมากที่สุดแม่ตุ๊กคิดว่า นอกจากสามีแล้วคงไม่มีใคร จาก คงจะมีเพื่อนๆเพราะว่าแม่ตุ๊กคิดว่าเพื่อนๆเข้าใจตุ๊กมากกว่า พ่อแม่พี่น้องตุ๊กด้วยซ้ำเพราะว่า พวกท่านอยู่ต่างแดนเหมือนแม่ตุ๊กแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะผ่านประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน มันจะเข้าใจและก็บอกกันได้นะคะ แม่ตุ๊กเลย ทำแบบพูดแบบไม่อาย นะคะ เล่ากันมานะคะ แชร์ประสบการณ์กันมา พูดถึงเพื่อนแม่ตุ๊กเขาก็มาลงทุนทำการเกษตรนะคะ เขาลงทุนเงินแสนเงินล้านขายปลาไม่ได้เลยค่ะตอนนี้เขาแม่ตุ๊กถามว่าเขาจะเอายังไงต่อเขาบอกว่าเขาก็คงต้องกลับไปอาจจะปีหน้าแต่ว่าเขาลงทุนทำเกษตรไว้ครั้งนี้ก็คือหนึ่งเราได้ประสบการณ์และสองเราจะได้รู้ด้วยว่า เราสามารถอยู่ได้ไหมเขาก็เลยมาทำเกษตรไว้เพื่อเผื่ออนาคตนะคะวางเป้าหมายไว้แล้วแม่ตุ๊กถามว่าแล้วใครจะดูให้ว่าเธอทำไว้เนี่ย เขาบอกว่าคงจะเป็นพ่อกับแม่ นะคะดูไว้ให้ก่อน นี่ค่ะ ก็คิดใครคิดมันความคิดใครคิดมันเนาะ ตุ๊กก็ไม่สามารถไปขัดได้และบอกได้สำหรับตัวแม่ตุ๊ก ถ้าแม่ตุ๊ก กลับไปอีกรอบ การทำเกษตรของแม่ตุ๊กกลับมาครั้งหน้าก็คือแค่ ทำเพื่อ ความสุข ไม่ได้ดิ้นรนแล้วค่ะ นะคะถ้าแม่ตุ๊กได้มีโอกาสกลับไปในครั้งหน้าอีกนะคะในต่างประเทศเนาะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้แม่ตุ๊กก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่ากลับมานะ ใครที่ผัวไม่เกษียณหรือ ตัวเองไม่เกษียณเนาะ ลำบากแน่ 100% ค่ะ เงินทองที่เมืองไทยหายากมากนะคะ ได้ยินเสียงรถเสียงดังขับ รถกัน แล้วก็ คนเขาไม่ค่อยเกรงใจกันด้วยไม่เหมือนสมัยก่อนคุณจะพาสามี มาจากต่างประเทศ แล้วย้ายมาอยู่ที่นี่เลย เป็นอัน แม่ตุ๊กอยากบอกว่าคิดผิดค่ะ ทดลองมาอยู่ก่อนนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้มันก็จะกลับไปเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายเลยนะคะไม่ใช่ว่าย้ายมาหมดแล้วมาอยู่แล้วอยู่ไม่ได้ต้องย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมอันนั้นเราจะเสียผลประโยชน์แล้วก็ อะไรหลายอย่างมันก็จะยากนะคะ ลองมาอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆมันไม่สายหรอกค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือการแต่งสาวเนาะ ใครที่เข้ามาดูแม่ตุ๊กก็กราบขอบคุณนะคะกราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ไปดูนู้นกันบ้างนะคะอันนี้คือเขาหน้าบ้านแม่ตุ๊กไว้หลังบ้านสิคะทำไมหน้าบ้าน นะคะ นี่ โหระพานี่ก็ เป็นปีแล้วค่ะแต่งออกนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาฟังแม่ตุ๊กพูดแล้วก็เข้าไปชมวิดีโอของแม่ตุ๊กหลายๆอย่าง นะคะอันนั้นก็คือแม่ตุ๊กก็สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วแต่ยังไม่เคยได้เบิกหรอกค่ะ เพราะว่ายังทำไม่ไปถึงไหนเลยเพื่อนๆค่ะ นะคะ แม่ตุ๊กก็คิดว่าวันใดวันหนึ่งแม่ตุ๊กอยากสร้างรายได้จาก YouTube เพื่อ ได้เงินมาหยิบยื่นให้แม่บ้าง ได้พาลูกสาวได้ใส่ชุดใหม่ๆ เพื่อนๆรู้ไหม แม่ตุ๊กกลับมาอยู่เมืองไทย3 ปีเกือบ4 ปีเนี่ย กี่ครั้งที่แม่ตุ๊กซื้อเสื้อให้ตัวเอง ไม่เกิน3 ครั้งหรอกค่ะ ไม่เกิน1,000 บาทด้วยซ้ำเพื่อนๆแต่ที่แม่ตุ๊กมีเสื้อผ้าใส่ได้ก็เพราะของเก่าน้องสาวน้องสาวมีแฟนนะคะ แล้วเขามีเสื้อผ้า ที่ ตุ๊กสามารถใส่ได้แม่ตุ๊กใส่หมดแล้วค่ะ นะคะ พูดจริงๆนะแม่ตุ๊กไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเพราะแม่ตุ๊กไม่อยาก จะ ขอเงินสามีให้บ่อย นะคะ เขาหมดกับเราไปเยอะเราก็เลย เขาบ่นเก่งด้วยค่ะแม่ตุ๊กก็เลยตัดสินใจทำ YouTube นี่แหละค่ะเพราะว่าจะได้ อาจจะคำว่าอาจจะมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้แม่ตุ๊กแล้วค่ะ นะคะว่าตุ๊กอยากสร้างรายได้จาก YouTube ตุ๊กอยากสร้างรายได้จาก YouTube เพื่อนำเงินมาแบ่งเบาภาระของตัวเองใช้หนี้ใช้สินของตัวเองแม่ตุ๊กเป็นฝรั่งเมียฝรั่งที่มีหนี้สินนะคะ สร้างหนี้เอารถไปเข้าไฟแนนซ์มาทำเกษตร นะคะแม่ตุ๊กก็ต้องหาเงินใช้หนี้เอง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับฟังแม่ตุ๊กก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ